หลังจากนี้ไปอีก สิบ วันขอเวลาไม่เกินนี้ขอเปิดตัวคิมมินแจเลยสำหรับเสือใต้บาเยิร์นนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้น่าจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ วันหลังจากนี้ไปครับก่อนจะเซ็นสัญญากับคิมมินแจกองหลังของนาโปลีทีมชาติเกาหลีใต้คนนี้นะครับ เราต้องบอกเลยว่าเซนเตอร์ทีมชาติเกาหลีใต้คนนี้ครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนยูมาก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายเขาตกลงปลงใจย้ายไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นแล้วโรมาโน่ครับบอกความคืบหน้าบอกว่าบาเยิร์นเตรียมพร้อมดำเนินการขั้นตอนทั้งหมดในการจัดการค่าฉีกสัญญาแล้วก็เซ็นคิมมินแจภายในสิบวันข้างหน้านี้ อ่าโรมาโน่บอกว่าตกลงเงื่อนไขสัญญายาวห้าปีกับคิมมินแจไปแล้วเหมือนที่เคยเปิดเผยไปเมื่อต้นสัปดาห์ยืนยัน here we go นะจ๊ะลั่นประโยคเด็ดไปเลยสำหรับโรมาโน่นะครับโอ้โหเราต้องบอกว่าคิมมินแจเขามีค่าฉีกสัญญาที่จะมีผลในอีกสองสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมซึ่งคาดว่ามีมูลค่าอย่างน้อยห้าสิบล้านยูโรครับขึ้นอยู่กับความสำเร็จของทีมซะด้วยนะโอ้โหตอนนี้ก็รอเปิดตัวแล้วก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการสำหรับคิมมินแจกับเสือใต้บาเยิร์นณเวลานี้ครับโอ้โหบาเยิร์นขอเวลาไม่เกินสิบวันหลังจากนี้ไปครับจะเปิดตัวคิมมินแจแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับกองหลังเลือดโสมคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม